สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวก็พามาชมทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองต้นดำไซส์กระโดงถุงใหญ่เบอร์ 14 นะคะ วันนี้เราก็จะมาลดนะคะลดเป็นชุดโปรอีกชุดหนึ่งนะคะ ต้นไม้ชุดนี้ยังไม่ได้เปิดขายนะคะ เป็นชุดต้นใหม่ เป็นชุดต้นใหม่เลยนะคะ อายุอยู่ที่ 5 เดือนนะคะ เปลี่ยนไซส์ถุงเบอร์ 14 นะคะ ชุดนี้นะคะไซส์มีความสูงประมาณ 90 ถึง 1 เมตรนะคะ จะไม่เกิน 1 เมตรนะคะ ชุดนี้ที่ให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ต้นไม้ของเราจะเน้นกระโดงโคนต้นใหญ่นะคะ หมอนทองต้นดำถุงเบอร์ 14 ชุดนี้เป็นกระโดงทั้งหมดเสียบยอดต้นกล้าทุเรียนป่ามาเลนะคะ ไซส์ต้นไม้ 90 ถึง 1 เมตร ไม่เกิน 1 เมตรนะคะ ต้นไม้จะทนมากนะคะ ชุดนี้เราจะเน้นความแข็งแรงของต้นไม้จะไม่เน้นไซส์สูง ชุดนี้สวยมากนะคะ สวยมากหลังจากที่ลงคลิปไปนะคะ ลูกค้าสามารถ สอบถามได้หรือว่ามาคัดหน้าร้านได้เลยนะคะ ชุดนี้วันนี้เปิดขายเป็นวันแรกเลยนะคะ ชุดนี้วันนี้เราลดราคาโปรพิเศษเลยนะคะ ถุงใหญ่เบอร์ 14 เลย ชุดนี้ต้นละ 250 บาทเท่านั้นนะคะลดชุดโปร 250 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้โปรลดเลยนะคะ ถุงใหญ่เดี๋ยวให้ดูโคนต้น อันนี้เป็นโคนต้นนะคะ ลักษณะลำต้นแล้วก็โคนต้นไม้ชุดนี้สวยมากนะคะ ทนแข็งแรงนะคะ เสียบยอดต้นกล้าทุเรียนป่ามาเลเป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองต้นดำไซส์กระโดงนะคะ ชุดนี้จะเป็นกระโดงทั้งหมดเลย อันนี้ลักษณะลำต้นนะคะให้ดูกันเนาะ ต้นดำนะคะที่สำคัญเราเสียบยอดต้นกล้าทุเรียนป่ามาเลด้วย ลำต้นจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ดูนะคะ คือทางร้านของเราเนี่ยเราจะเน้นให้โคนต้นอวบนะคะ ดูโคนต้นแล้วก็ดูลักษณะต้นไม้นะคะ เนี่ยหมอนทองต้นดำทั้งหมดเลยลำจะสวยมากนะคะลำจะแข็งแรงมากด้วยชุดนี้เป็นกระโดงทั้งหมดดูต้นไม้นะคะ อันนี้เปลี่ยนถุงได้ประมาณ 1 เดือนนะคะ ประมาณ 1 เดือนต้นพันธุ์พร้อมปลูกเลยนะคะ ชุดนี้ ต้นพันธุ์พร้อมปลูกเลย ดูลักษณะลำต้นสวยมากนะคะ แข็งแรงสมบูรณ์เลยชุดนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะปลูกหมอนทองต้นดำนะคะ ไซส์ต้นไม้ของเราถุงเบอร์ 14 ไซส์กระโดงทั้งหมดเลย ต้นพันธุ์สวยมากนะคะ ชุดนี้ให้ดู เป็นกระโดงทรงพุ่มนะคะทรงพุ่มทรงกลมทั้งหมดเลย ดูการแตกยอดนะคะ ต้นไม้กำลังแทงยอดขึ้นเต็มไปหมดเลยสวยมากนะคะสำหรับชุดวันนี้นะคะ ต้นไม้กำลังแทงยอดดูนะคะ แทงยอดแบบสวยมาก แทงยอดแบบสมบูรณ์มากนะคะ ทุกต้นเลย เริ่มแทงหางดาบขึ้นมาชุดนี้นะคะ แทงขึ้นมาแล้วลูกค้าเอาไปปลูกได้เลยนะคะ ชุดนี้ยอดชุดนี้แก่ขึ้นไป ลูกค้าจะได้ไซส์1 เมตรกว่าเลยนะคะ ดูนะคะ ยอดของเขาพุ่งมากกำลังเริ่มแทง ยอดที่ออกมาจะสมบูรณ์มากนะคะ เนี่ยดูนะคะ ยอดออกมาเนี่ยเขาจะสมบูรณ์มากแล้วยอดจะอ้วนมากเลยนะคะ แทงออกมาอ้วนมาก ดูที่ออกมานะคะ ทุกกิ่งเลย ต้นไม้แทงออกมาทุกกิ่งเลย ชุดนี้เป็นชุดโปรพิเศษด้วยนะคะ เป็นหมอนทองต้นดำด้วยทั้งหมดเลยนะคะอันนี้ทั้งหมดที่ให้ดูอยู่เลย หมอนทองต้นดำทั้งหมดนะคะ ชุดนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ชุดนี้ราคาโปรลดต้นละ 250 บาทเท่านั้นนะคะ โปรลดนะคะ โปรลดนะคะ 250 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ ถ้าส่งแบบกล่องเคอรี่ 1 กล่องใส่ได้ 2 ต้นนะคะ 1 กล่องใส่ได้ 2 ต้น ส่งแบบเหมากล่องไปรษณีย์นะคะ ชุดนี้ 1 กล่องใส่ได้ 60 ต้นนะคะ1 กล่องใส่ได้ 60 ต้น ตีรถกระบะส่งนะคะ ชุดไซส์ถุงเบอร์ 14 เป็นกระบะรั้วนะคะ ใส่ได้อยู่ที่ 700 ถุงนะคะ ชุดนี้ ลูกค้าท่านไหนสนใจให้ทางร้านของเราบริการจะส่งแบบไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ทุเรียนหมอนทองต้นดำไซส์ถุงเบอร์ 14 นะคะ ไซส์ถุงเบอร์ 14 ต้นพันธุ์ทรงพุ่มกระโดงสวยมากนะคะ ต้นพันธุ์ชุดนี้เยอะมากเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณสัก 800,000 ต้นนะคะ ชุดนี้เป็นหมอนทองต้นดำทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีลูกค้า ที่โอนจองเอาไว้นะคะ คนละ 20,000 ต้นก็มีคนละ 40,000 ต้นคนละ 3,000 คนละ 2,000 นะคะ อยู่ในชุดนี้ทั้งหมดเลย ต้นไม้ของเราสวยมากนะคะ ชุดนี้มีเป็นชุดที่ลูกค้าโอนจองเยอะที่สุดเลยนะคะ เราก็ทำต้นไม้ให้ตามที่ลูกค้าต้องการตามที่ลูกค้าสั่งมานะคะ ชุดนี้ลูกค้าเน้นเลยนะคะ ตั้งแต่แรกเปลี่ยนไซส์ถุงเลย ลูกค้าต้องการบอกว่า ไซส์โคนต้นอวบเป็นกระโดงทรงพุ่มเตี้ยไม่สูงนะคะทรงพุ่มเตี้ยไม่สูง และก็รากไม่ขดนะคะ เสียบยอดต้นกล้าทุเรียนป่ามาเลยด้วยนะคะ เนี่ยเราต้องเน้นนะคะ ต้องคัดต้นที่เขาอ้วนแบบนี้ทุกต้นนะคะ ดูนะคะ ด้านในคือแบบนี้ทั้งหมดทุกต้นเลย เราก็เลยต้องคัดต้นไม้ที่มันตรงตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะสั่งจองชุดนี้เยอะมากนะคะ เห็นไหมคะลำต้นที่เราคัดต้นไม้ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ คือเปลี่ยนถุงนะคะ คือเปลี่ยนถุงไวกว่าปกตินะคะ ชุดนี้คือตอนแรกเขาจะอยู่ในถุงไซส์เบอร์ 6 นะคะ เบอร์ 6 แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเบอร์ 8 เบอร์ 9 เบอร์ 10 แล้วขยับ 12 ตอนนี้มาอยู่ที่ 14 แล้วนะคะ 14 อันนี้เดี๋ยวเดือนหน้าธันวาคมเราทยอยส่งนะคะ เตรียมทยอยส่งธันวาคมมกราคมนะคะ ชุดนี้ที่ลูกค้าออเดอร์โอนจองเอาไว้คนละหลายหมื่นต้นเลยนะคะ บางท่านก็ 50,000 40,000 20,000 5,000 700 2,000 1,000 500 300 ก็มีนะคะ ชุดนี้ เดี๋ยวก็จะเริ่มทยอยส่งแล้ว เราต้องเปลี่ยนไซส์ถุงไม่ให้รากขดนะคะ รากไม่ขดนะคะ ชุดนี้เราดูแลอย่างดีเลยนะคะ ดูการตั้งต้นไม้ระยะห่างของต้นไม้ เพื่อให้ต้นไม้เนี่ยแผ่ทรงพุ่มได้นะคะ ดูแล หนักมากเลยชุดนี้นะคะตั้งแต่เริ่มเปลี่ยนไซส์ถุงแล้วก็การตั้งต้นไม้ก็ต้องตั้งระยะห่างนะคะตั้งระยะห่างเพื่อให้ต้นไม้ของเขาเนี่ยเป็นทรงพุ่มนะคะแผ่ทรงพุ่มได้นะคะเพื่อที่จะได้ทรงพุ่มกิ่งที่จะเป็นกิ่งกว้างไซส์กระโดงนะคะเพื่อให้ต้นไม้ของเราออกลูกไวนะคะและที่สำคัญคือทรงพุ่มเตี้ยจะได้ผลทุเรียนนะคะจะได้ผลของเขาที่ลูกเป็นทรงกลมลูกจะไม่โค้งด้วยนะคะลำต้นกิ่งล่างของเขาแข็งแรงลูกที่ออกมาจะไม่เป็นลูกโค้งเลยนะคะสำหรับ ทรงต้นพุ่มไม้นะคะทรงต้นนะคะที่สำคัญเลยลูกค้าที่ปลูกทุเรียนนะคะบางท่านหลายๆท่านเลยยังไม่ทราบการเลือกต้นทุเรียนปลูก ให้ต้นไม้เป็นแบบไหนเราจะได้ผลลักษณะผลของเขาเนี่ยจะไม่ติดลูกโข่งนะคะ เราต้องเลือกต้นไม้ปลูกด้วยนะคะต้นไม้เป็นแบบไหนเราจะได้ต้นไม้ที่ออกลูกไวออกลูกง่ายแล้วก็ออกลูกตั้งแต่กิ่งด้านล่างนะคะกิ่งล่างสุดเลยต้นเตี้ยไม่ถึงเอวเราเขาออกลูกแล้วแบบนี้นะคะกิ่งล่าง กิ่งล่างเขาจะออกลูกไวแล้วก็ให้ผลผลิตที่ไม่ออกปลายกิ่งนะคะบางคนนะคะเขาจะไม่รู้นะคะบางท่าน FC ลูกค้าหลายท่านเยอะเลยที่ไม่รู้เกี่ยวกับ เลือกต้นไม้ปลูกแบบไหนที่จะออกลูกที่โคนกิ่งไม่ออกปลายกิ่งนะคะ การที่เราปลูกต้นไม้ ออกลูกปลายกิ่งเราจะได้ผลที่ลูกเล็กแล้วก็ลูกโข่งถ้าเราเลือกต้นไม้ ที่เขาลำต้นเขาแข็งแรงโคนกิ่งเขาโต ทรงพุ่มจะไม่สูงนะคะเราจะได้ ผลที่ออกที่โคนกิ่งและลักษณะผลของเขาจะโตมากได้มาตรฐานและร่องพูของเขาจะสวยแล้วก็ที่สำคัญก็คือไซส์ลูกของเขาจะมีน้ำหนักเยอะแล้วก็โตจะไม่เป็นลูกโข่งลูกค้าหรือว่า FC ทุกท่านลองสังเกตดูนะคะลองสังเกตดู ลูกทุเรียนผลทุเรียนนะคะ ที่อยู่ปลายกิ่งนะคะปลายกิ่งของเขาส่วนมากจะเป็นลูกโข่งแต่ถ้าอยู่โคนกิ่งจะเป็นลูกที่โตผลได้มาตรฐานผลจะสวยมากนะคะ อันนี้ไม่ใช่ว่าเราไปบำรุงกันตอนที่จะได้รับผลผลิตนะคะเราต้องเริ่มต้นตั้งแต่เลือกต้นไม้นะคะเลือกต้นไม้ที่มันเป็นทรงพุ่มกว้างเลือกต้นไม้ที่มีกิ่งเตี้ยไม่สูงโล่นะคะต้นไม้ที่สูงโล่นะคะที่สูงโล่ปลูกแล้วออกผลที่ปลายกิ่งต้นไม้ที่เป็นทรงพุ่มเตี้ยโคนต้นอวบนะคะกิ่งล่างนะคะกิ่งเตี้ยอยู่ด้านล่างเป็นทรงให้ต้นไม้ที่เป็นทรงพุ่มนะคะเราจะได้ลูกที่ออกลูกโคนกิ่งและจะได้ลูกที่โตมากนะคะอันนี้ดาวก็มา เอาความรู้มาแจกกันอีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้ ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะเดี๋ยวค่อยอธิบายนะคะช่วงที่ ออกผลผลิตเดี๋ยวดาวอาทิตย์หน้าดาวจะไปถ่ายวิดีโอแล้วก็อธิบายในสวนเลยเพราะตอนนี้ ทางแปลงทางต้นไม้ของดาวเนี่ยเราได้ ทำต้นไม้ให้เขาออกผลนอกฤดูก็จะเป็นหมอนทองต้นดำนะคะหมอนทองต้นดำ ออกผลนอกฤดูกาลนะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้มาแล้วพอดีวุ่นวายนิดหนึ่งแล้วฝนตกด้วยนะคะดาวก็เลยไม่ได้ไปถ่ายวิดีโอในแปลงนะคะเดี๋ยวดาวอาทิตย์หน้าเนี่ยดาวจะไปถ่ายวิดีโอในแปลงทุเรียนที่ทุเรียนหมอนทองต้นดำที่กำลังออกผลผลิตอยู่นะคะที่เรากำลังจะเก็บเกี่ยวช่วงนี้แล้วก็ให้ลูกค้า FC ดูนะคะว่าลักษณะผลที่ ออกผลโคนกิ่งกับปลายกิ่งอ่ะเขามีความแตกต่างแบบไหนนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลือกต้นไม้แบบไหนปลูกจะออกลูกที่โคนกิ่งได้เยอะที่สุดนะคะแล้วจะไปออกที่ปลายกิ่งน้อยนะคะถ้าออกที่ปลายกิ่งเยอะจะได้ลูกผงเยอะถ้าออกที่ปลายกิ่งของเขาน้อย จะได้ ลูกโตเยอะนะคะออกที่โคนกิ่งทีเนี้ย เราอยากได้ผลที่โตแน่นอนนะคะผลที่โตแน่นอนลูกที่สวย เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกต้นไม้ตั้งแต่แรกเลยเนี่ยเราต้องคัดต้นไม้ที่มันเป็นทรงพุ่มแบบนี้นะคะอย่าเอาสูงโล่นะคะสูงโล่แล้วออกปลายกิ่งแน่นอนไม่ออกโคนกิ่งนะคะ เอาต้นไม้ที่เป็นทรงพุ่มลูกค้าจะได้ผลที่เขาออกมาโตได้มาตรฐานนะคะ เดี๋ยวดาวจะไปถ่ายให้ชมกันนะคะขอเป็นอาทิตย์หน้านะคะจะไปถ่ายในสวน ที่เป็นสวนทุเรียนออกผลนอกฤดูกาลให้ชมกันนะคะอาทิตย์หน้า สำหรับวันนี้ก็ ชุดโปรนะคะหมอนทองต้นดำนะคะหมอนทองต้นดำชุดนี้โปรลดราคา350 บาทโปรพิเศษเปิดขายวันนี้วันแรกเลยนะคะลดกันแค่250 บาทเท่านั้นนะคะชุดนี้โปรพิเศษนะคะโปรพิเศษวันนี้เป็นวันดีเปิดขายวันแรกเลยชุดนี้อยู่ประมาณ800,000 ต้นนะคะชุดนี้ถุงใหญ่เบอร์14ทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้ทางร้านดาวเนี่ยเราจะไม่เน้นไซส์เล็กนะคะจะไม่เน้นถุงไซส์เล็กแล้วเพราะว่าถุงไซส์นี้ลูกค้าเอาไปปลูกแล้วต้นไม้จะแข็งแรงมากรากของเขาจะเดินดีมากนะคะลูกค้าที่เอาไปปลูกนะคะรากจะเดินดีมากและที่สำคัญรากไม่ขดนะคะรากจะเดินไวด้วยจะทำให้ต้นไม้เนี่ยเติบโตไวปลูกง่ายดูแลง่ายนะคะเพราะระบบรากของเขาแข็งแรงไม่มีปัญหาเรื่องรากขดรากงอเพราะเราเปลี่ยนไซส์ถุงเบอร์14ตั้งแต่เขายังไม่โตนะคะ อย่าไปเน้นไซส์สูงโล่2 เมตรนะคะ แล้วเราก็ได้ต้นไม้ที่ผอมสูงแบบนั้นมันจะทำให้ดูแลยากนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจชุดนี้นะคะจาก350 บาทราคาปกติเมื่อก่อนปีที่แล้วอะไรมานะคะปีนี้ก็แค่250 บาทเท่านั้นนะคะชุดนี้เป็นชุดโปรพิเศษจำนวน 800,000 ต้นนะคะที่มีอยู่แต่ว่าอีก 400,000 อีก 400,000 ต้นนั้นนู้นเป็นลูกค้าจองไว้เรียบร้อยทั้งหมดนะคะโอนจองพร้อมส่งเดือนหน้านี้เราก็จะออกต้นไม้ไปเยอะเลยนะคะเดือนธันวาคมมกราคมกุมภาพันธ์ลูกค้าโอนจองเอาไว้เยอะแยะเลยนะคะชุดนี้เป็นชุดพิเศษเลยลูกค้าแปลงใหญ่ๆนะคะ สนใจปลูกชุดนี้ทั้งหมดเลยที่โอนจองเอาไว้นะคะ ต้นไม้ไม่เล็ก ต้นไม้ไม่โตเยอะ ต้นไม้เป็นไซส์ที่กำลังเติบโต เป็นไซส์ที่ปลูกแล้วมันสามารถสร้างทรงพุ่มให้ได้ทันทีนะคะ มันก็จะทำให้ดูแลง่ายด้วย แล้วก็ลดต้นทุนด้วยนะคะ ถ้าดูแลง่ายเนี่ยเป็นชุดนี้เลยนะคะ เป็นชุดนี้เลย ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ หลายต้นก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ โปรนี้เป็นโปรลดแล้วนะคะ กี่ต้นก็ราคานี้แล้วนะคะ ราคา 250 บาทไม่ต่ำกว่านี้นะคะ เพราะไซส์ถุงของเราเป็นไซส์ถุงเบอร์ 14 นะคะ ชุดนี้ต้นไม้ทรงกลมทรงพุ่มสวยมากนะคะ ดูนะคะ สวยมากเลย ทรงพุ่มของต้นไม้ การแตกยอดกำลังพุ่งแบบนี้เลยทุกต้นนะคะ เนี่ยยอดต่อไปกำลังแทงเลยนะคะ อันนี้คาดว่าประมาณสิ้นเดือนนี้ก็จะได้ไซส์นู่นเลยเม็ดครึ่งไปนู้นเลยนะคะ เนี่ย ตอนนี้ปลูกได้เลยนะคะ ต้นไม้ของเราเลี้ยงแดดนะคะ ลูกค้า ตอนนี้ฝนตกอยู่นะคะ ฝนตกอยู่นะคะ ภาคใต้วันนี้วันที่ 15 นะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ วันนี้ถ่ายวันนี้เลยนะคะ เนี่ย 15 พฤศจิกายนนะคะ ดูนะคะ อยู่กลางแดดนะคะ ชุดนี้อยู่กลางแดดทั้งหมดเลยทุกสาขานะคะ ชุดนี้ต้นไม้สวยมากนะคะ เนี่ยปลูกได้เลยนะคะ ต้นไม้เอาไปปลูกได้เลยนะคะ ยอดแบบนี้ก็ปลูกได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าปลูกกลางแดดแล้วยอดจะเหี่ยวจะเฉาใบจะร่วงไม่เหี่ยวนะคะ ต้นไม้อยู่กลางแดดแบบนี้เขาจะไม่มีโรคเลยนะคะ ไม่เป็นโรคไม่เป็นโรคใบติด ไม่เป็นโรคเพี้ยไก่แจ้เพี้ยหอยจะไม่มีนะคะ ต้นไม้ถ้าเลี้ยงแดดแบบนี้จะดูแลง่ายนะคะ ทางร้านของดาวเราก็เลี้ยงแดดนะคะ ถ้าต้นไม้อยู่ในซาเลนทั้งหมดดูแลไม่ทันนะคะ ต้นไม้เยอะๆต้นไม้เยอะๆเลี้ยงในซาเลนจะดูแลไม่ทันเพราะจะมีโรคเยอะนะคะ ยิ่งช่วงฝนตกด้วยไป เพี้ยไก่แจ้บ้างเพี้ยหอยบ้างนะคะ โรคติดโรคใบติดบ้างอะไรบ้างนะคะ มันจะทำให้ ดูแลยากนะคะ แล้วก็จะเอาไม่อยู่ด้วย ทีนี้ต้นไม้เยอะๆเราต้องเน้นเลี้ยงแดดนะคะ เลี้ยงแดดจะไม่มีปัญหาโรคทางใบเลยนะคะ ดูทรงพุ่มของเขานะคะ สวยมากเลย ลูกค้าท่านไหนสนใจแบบเยอะๆหลายพันต้นหลายหมื่นต้นนะคะ เรามีบริการจัดส่งแบบรถ6ล้อรถ10ล้อรถกระบะรั้วนะคะ ถ้าไม่เยอะก็จะแพ็คลงกล่องนะคะแพ็คลงกล่องเคอรี่นะคะ แล้วก็ส่งแบบเหมากล่องไปรษณีย์นะคะ ชุดนี้1กล่องไปรษณีย์ใส่ได้60ต้นนะคะ ต้นไม้เราจะเป็นกระโดงเนี่ยทรงพุ่มกระโดงแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยดูนะคะ1กล่องใส่ได้60ต้นนะคะ1กล่องใส่ได้2ต้นนะคะ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลย เน้นนิดนึงนะคะ ทางร้านของเราไม่มีบริการเก็บปลายทางนะคะ เก็บปลายทางของถึงยากล่าช้า และไม่มีเวลาเช็คยอดปลายทางด้วย เพราะเราต้องจัดส่งของทุกวันเลยนะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจมาคัดต้นไม้หน้าร้านเนี่ยร้านอยู่ตรงนี้นะคะ สาขา2อำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตอนนี้ต้นไม้ที่เราเปิดขายทุกชุดมีเยอะแยะมากมายให้เลือกเลยนะคะ ตอนนี้เปิดขายทุกชุดแล้วนะคะ ต้นไม้ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้าไปได้เลยนะคะ ที่เรายังไม่เปิดขายเพราะต้นไม้ยังไม่พร้อมปลูก แต่ตอนนี้ต้นไม้พร้อมปลูกแล้วนะคะ ต้นไม้พร้อมปลูกทุกชุดเลยนะคะ ต้นพันธุ์สมบูรณ์แข็งแรงมาก ร้านอยู่ตรงนี้นะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่สาขา2อำเภอบ้านตาขุนสุราษฎร์ธานีนะคะ ต้นไม้ไซส์เข่งเราก็มีเข่งเล็กเข่งใหญ่เข่งกลางนะคะ หลายสายพันธุ์เลย ตอนนี้เราก็ลดชุดโปรลูกค้าดูแล้วสนใจชุดไหนก็โทรมาสอบถาม ราคาได้นะคะ มีหลายอย่างนะคะ อันนี้จะเป็น มะกรูดนะคะ มะกรูดของเราก็สวยมากนะคะ นี่มะกรูดนะคะ อันนี้จะเป็นจำปาดะนะคะจำปาดะทองตาปานฝันสตูลแล้วก็สายน้ำผึ้งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ กระโดงเสียบยอดต่ำตอนนี้ต้นไม้จะหมดแล้วนะคะ ชุดนี้ต้นไม้จะหมดแล้ว มีนิดเดียวหน้าร้านนะคะ หน้าร้านมีน้อยแล้วนะคะ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ และเราก็ยังมีหมอนทองอีกชุดหนึ่งนะคะ ชุดนี้เดี๋ยวจะลงคลิปให้ชมกันเป็นหมอนนนนะคะ ชุดนี้ไซส์1 เมตรครึ่งนะคะ1 เมตร1 เมตรกว่าเลยนะคะ1 เมตร1 เมตรกว่าเลย ชุดนี้ต้นละ150 บาทนะคะ ชุดนี้ไซส์ถุงเบอร์10นะคะ แค่150 บาทนะคะ ชุดนี้สนใจชุดไหนก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ชุดนี้เป็นหมอนนนนะคะ150 บาท เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปแยกให้ดูนะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะสับสนนะคะ